สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะจ๊ะมีประเด็นหลาย ๆ อย่างที่มาพูดคุยเกี่ยวกับน้องลิซ่าซึ่งต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่หลากหลาย และก็สำคัญพอสมควรเลยที่แบบว่าจะชวนเพื่อน ๆ มาคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็พูดคุยกันใต้คลิปนี้นะจ๊ะต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องนั้นแซ่บๆทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่น้องลิซ่าของเราปฏิเสธหนังไทย 300 ล้านจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นการที่น้องเป็นราชินีลาบูบูทำปารีสแตกเป็นที่เรียบร้อยแถวยาวไปดาวอังคารนะจ๊ะคนซื้อลาบูบูพอน้องลิซ่าแล้วก็เซเลบท่านอื่นๆด้วยแหละแต่ว่าเขาก็ยอมรับว่าเป็นน้องลิซ่าเป็นหลักนะจ๊ะหรือจะเป็นการที่ตอนนี้เพลงของน้องลิซ่าในอัลบั้ม Alter Ego ก็ค่อยๆมีการไปปรากฏตัวตามรายการดังๆของฝรั่งเศสกันแล้วนะจ๊ะว่าแต่จะเป็นรายการอะไรนั้นเดี๋ยวแอดจะมาพูดให้รับแซบนะจ๊ะรวมอีก 2 เรื่องปิดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Deadline World Tour ของ blackpink ที่ตอนนี้ก็กำลังฟอร์มกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย หรือจะเป็นการโหวต Kids Choice Award นะจ๊ะที่แอดมาบอกเมื่อวานเดี๋ยววันนี้จะขยายให้ฟังว่าจะโหวตยังไงให้ได้คะแนนด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันทั้งหมดนี้ในคลิปนี้เลยจ้ะเริ่มจากเรื่องแรกที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยอยู่ดีๆทางทีวีพูก็มาทำข่าวขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งนะจ๊ะของทางเพจเลยว่าน้องลิซ่าของเราปฏิเสธค่าตัว 300 ล้าน จากผู้กำกับฝีมือดีของไทยนะจ๊ะเหมือนแบบหาเรื่องเข้ามาให้น้องลิซ่าเราหนึ่งกรบจ้าโดยตรงนี้เนี่ยเพื่อแฟนๆก็จะมีผลตอบรับยังไงกันบ้างส่วนตัวแอดเนี่ยรู้สึกว่าฮะอะไรวะมูลมาจากไหนวะอยู่ดีๆก็มาลงข่าวนี้ก็ไม่ทราบได้นั่นเองนะจ๊ะก็เลยมีการไปอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆแล้วกันเนาะดูผลตอบรับว่าเขาคิดเห็นกันยังไงบ้างก็แล้วกันแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ลองวิเคราะห์กันดูว่าข่าวนี้มันข่าวจริงหรือเปล่าส่วนตัวแอดคิดว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ 50% ก็พอแล้วกัน 50-50 เพราะว่าน้องลิซ่าช่วงนี้งานก็ยุ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าปีนี้เอาให้รอดก่อนค่ะคิวหนูเนี่ยเต็มถึงปลายปีเลยยังจะมีใครกล้าเนี่ยเข้าไปดีลได้อีกทั้งๆที่รู้ว่าตารางน้องเนี่ยเต็มแน่นเอียดและไปงานระดับโลกใหญ่ๆมาทั่วโลกขนาดนี้เนาะอ่ะมาดูคอมเมนต์กันเลยดีกว่า <laughs> เขาก็บอกว่าพูดแบบสวยๆนะหนูเนี่ยก็อยากเล่นให้นะคะแต่หนูเนี่ยคิวไม่ว่างค่ะคนข้างล่างก็บอกว่าก็ถ้าจะบอกไม่อยากเล่นไม่ชอบหรือค่าตัวน้อยก็ไม่ผิดอะงานเขามีติดต่อมาแน่นขนาดนั้นเขาจะเลือกรับงานไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าเป็นคนดังบุคคลสาธารณะจะไม่มีสิทธิ์เลือกงานนี่อะไรประมาณนี้คนข้างล่างก็บอกรักษาน้ำใจไปสิจ้าอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอะนานาจิตตังแล้วแต่คนคิดแต่ส่วนตัวแอดคิดว่าน้องบอกตารางเต็มก็ไม่น่าจะกล้าชวนแต่ถ้าเกิดเป็นการถ่ายสั้นๆอย่างเช่นแบบโฆษณาเดนทิสเต้หรือแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูระยะเวลาช่วงนั้นด้วยว่าน้องเนี่ยกลับไทยหรือเปล่าหรือแบบมีเวลากลับแน่ไหมเพราะตอนนี้ก็ยิ่งยากนะจ๊ะยิ่งเพราะว่าต้องกลับเข้ากรม YG อ่ะเนาะใช่ไหมอ่ะมาดูคนต่อมาดีกว่าเขาบอกว่าหนังไทย300ล้านเนี่ยนะเสพข่าวอย่างมีสติเอาจริงๆนะเอาแค่ประโยคนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเฮ้ยจ้างน้องลิซ่า300ล้านจริงหรือเปล่าใช่ไหมมันก็ดูจะไม่จริงแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดประมาณ100ล้านหรือแบบว่าอะไรประมาณนี้แอดอาจจะพอเชื่อได้เพราะว่าการที่ช่วงนี้หนังไทยออกมาแต่ละเรื่องอ่ะมีเรื่องไหนบ้างที่ทำรายได้แบบว่า แบบมั่นคงและมั่นใจได้ว่าดีจริงๆอะนอกจากธี่หยดกับอะไรนะ สัปเหร่อไหมใช่ไหมที่ทำรายได้เกินทะลุ 300-400 ล้านไปได้หรือแบบทะลุไปถึง800ล้านพันล้านอะไรก็ว่าไปนั่นแหละคือนอกนั้นเรื่องอื่นอะเอาค่าจ้างมาตรงนี้คิดว่าจะทำรายได้เกินหรือเปล่าคือนอริซ่าของเราเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเป็นคนดึงรายได้แต่ว่าก็ต้องดูที่พล็อตที่บทด้วยจ้าแล้วน้องก็ไม่มั่นใจเลยว่าช่วงนี้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยจะพัฒนาไปแค่ไหนคือเอาตรงๆนะอย่างชาวไทยเราเองเราก็มองเลยว่าอุตสาหกรรมเราที่จะออกไปสู่ต่างชาติมันก็ค่อนข้างจะ น้อยเรื่องเนาะสมมติสร้างปีนี้10เรื่องออกไปสัก2เรื่องก็น่าภูมิใจแล้วนะจ๊ะแล้วไหนจะกำไรกำเลยอีกคือมันก็ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าหนังเรื่องนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนักแสดงร่วมบทอีกอะไรอีกคือคนไทยมีศักยภาพจ้ะแต่ถ้าเกิดว่า มันก็ต้องคิดนะเนาะทุกคนเข้าใจปะแอดก็ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวเหมือนแบบว่าบูลลี่อุตสาหกรรมตัวเองทั้งที่ปีนี้ก็โอเคแหละมีหนังที่น่าดูแล้ว production อะไรดีขึ้นหรือแบบหนังไปเมืองคานส์ของใหม่ดาวิกาอะไรเงี้ยก็คิดว่าคนไทยก็เริ่มพัฒนาฝีมืออย่างจริงจังมากขึ้นแล้วแหละแต่ก็ยังไม่สุกงอมไงก็คิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมที่น้องที่งานยุ่งขนาดนี้ในช่วงนี้ด้วยแต่ถ้าเป็นปีหน้าเป็นต้นไปหรือปีนู้นที่น้องลิซ่าหมดสัญญากับกรมเก่าที่แบบไม่มีโอกาสโดนเรียกตัวกลับหรือแบบน้องไปอิสระจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมารับหนังก็ได้หรือยังไงแอดคิดถูกคิดผิดยังไงก็ช่วยกันแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะไม่ได้บอกว่าแอดพูดถูกไปทั้งหมดนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอ่ะมาดูความเห็นต่อมานิดนึงเขาก็บอกว่าผู้กำกับฝีมือดีเนี่ยมีหนังเรื่องอะไรบ้างครับเห็นไหมก็มีคนไม่มั่นใจออกมาคนกดไลค์ก็เป็นอะไรที่แบบดูเอาเองนะจ๊ะอันต่อมาก็บอกว่าแค่ออกคอนเสิร์ตล่าสุดค่าตัวก็200กว่าล้านแล้วล่ะไม่กี่ชั่วโมงด้วยนะคนต่อมาผู้กำกับไทยมีแต่หนังตลกหนังผีไร้สาระครับคิดถูกแล้วอย่ารับเลยคนต่อมาบอกว่าเอาเวลาที่ไหนมาเล่นก่อนคะตอนนี้น้องกำลังจะ World Tour กับวงอีกอย่างน้องก็ต้องดูบทด้วยไหมคนต่อมาคิดถูกแล้วค่ะคนต่อมาลิซ่าระดับฮอลลีวูดคนต่อมาเขามีแฟนก็เลยไม่อยากรับบทพระเอกนางเอกรู้แล้วว่าต้องมีแน่อะไรประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้ก็หลายๆความคิดเห็นมาอ่านให้ฟังเดี๋ยวจะหาว่าแอดเนี่ยไปอ่านความคิดเห็นแค่ฝั่งเดียวหรือฝ่ายเดียวนะจ๊ะก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือแซะเหน็บแนมอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะก็ดูไปตามเนื้อผ้าเนาะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะ ไปที่เรื่องต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็คือตอนนี้นะจ๊ะ Impact ของลิซ่าเกี่ยวกับลาบูบูถ้าดูจากวิดีโอที่แอดเอามาให้เพื่อนๆได้ดูก็จะเห็นว่าแถวมันยาวถึงดาวอังคารจริงๆทุกคนคือกอภาพเร็วยังต้องเดินนานขนาดนี้ถ้าเกิดเราค่อยๆเดินจะนานขนาดไหนนะจ๊ะคือช่วงนี้เขามีการบอกว่าช่วงนี้สื่ออินเตอร์หลายสำนักเลยนะทำข่าวความฮอตของลาบูบูหลังจากการเปิดตัวในฝั่งยุโรปแล้วก็มีคนต่อคิวถึงขนาดแย่งกันจนต้องปิดร้านในอังกฤษและสื่อส่วนใหญ่ทั้ง BBC NBC อื่นๆก็ยกเครดิตให้ลิซ่าเป็นหนึ่งในเซเลบผู้จุดกระแสทำให้ลาบูบูร้อนแรงมีคนซื้อตามในปัจจุบันนะจ๊ะแอดก็เลยเอาคลิปมาฝากสำหรับการยืนรอของคนที่ฝรั่งเศสมาให้ดูแบบจิ้มจิ้มน้ำจิ้มที่เดียวนั่นเองนะจ๊ะไม่รวมที่อื่นๆทั่วโลกที่ยืนกันหัวขวิดหัวควันฉันจะต้องได้ลาบูบูฉันจะต้องไล่นู่นนี่นั่นของป๊อปมาร์ทอะไรประมาณนี้นะจ๊ะยังไม่พอแค่นั้นนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็ยังไปปรากฏตัวอยู่ในรายการทีวีชื่อดังของประเทศเยอรมนีด้วยจ้า Oh my god ชื่อรายการว่า Germany's Next Top Model โดยเพลงที่เปิดเดี๋ยวให้แอดให้ไปฟังถ้าใครทายไม่ถูกนะแอดจะจับมาตีก้นเรียงตัวนะจ๊ะเอาไปฟังกันนิดนึง
Genau, das war ich so und hast das andere Bein.
Ja.
Genau. Das ist geil.
อ่ะรู้หรือเปล่าว่าเพลงอะไรอย่าบอกนะว่าไม่รู้เป็นเพลงเปิดโคเชล่าแล้วนะแกเข้าใจป่ะเพลงอะไร1 2 3 Thunder อ่ะเด็กๆชาวลิลลี่ทุกคนดีมากเลยจ้าไม่ใช่ <laughs> นั่นแหละก็เพลงนอริซ่าของเราก็ได้รับการยอมรับในหลายๆประเทศแล้วก็ไปเปิดนะจ๊ะไม่ใช่แค่ประเทศอเมริกาประเทศเดียวแต่เป็นทั่วโลกมีบางคนมาบอกแบบเหมือนเป็นแฟนคลับนอริซ่านะแอดก็พยายามจะเชื่อว่าเป็นแฟนคลับของนอริซ่าแล้วกันบอกว่าเสียงนอริซ่านะไม่เพราะเพลงก็เพราะสู้คนอื่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้คนอื่นดังกว่าอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นด้านอื่นแฟชั่นด้านหนังเนี่ยน้องลิซ่าไปได้ก็เหมือนจะเป็นการมาด้อยค่านะจ๊ะว่าเพลงนอริซ่าของเราไม่ดีนู่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้ตื่นจะตื่นได้ดูคลิปฉันมาทุกคลิปหรือเปล่าจ้าตื่นนิดนึงนะจ๊ะแอนตี้หลบใน <laughs> อย่าคิดนะว่าฉันดูแกไม่ออกนะก็ไปย้อนดูนิดนึงนะขี้เกียจขุดมาให้ดูแล้วเพราะว่าคนที่มีสมองเนี่ยเขาก็ต้องดูข้อมูลให้ครบก่อนพูดนะจ๊ะไม่ใช่มาโชว์โง่แบบนี้แก <laughs> มันน่าสมเพชเอาเป็นว่าเรื่องเสียงเพราะไม่เพราะเนี่ยขอไม่เถียงกันนะเพราะว่ามันหูใครหูมันจริตใครจริตมันเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาวัดกันที่ยอดขายมากกว่าหรือเปล่าจ้ายอดขายของนอริซ่าอยู่ในอันดับที่3ของค่าย Sony Music เป็นรองแค่ SZA แล้วก็ Tate McRae เท่านั้นนะจ๊ะส่วนคนอื่นๆก็ดูไปตามรูปที่แอดเอามาแปะรอบที่ร้านแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นการบอกว่าคนตัดสินใจซื้ออัลบั้มไหนนะจ๊ะไม่ใช่แค่มาปั่นวงปั่นวิวปั่นยอดนะจ๊ะเอาเป็นว่าก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วเนอะเดี๋ยวเสียเวลาไทม์ไลน์ไปพูดข่าวอื่นกันดีกว่านะจ๊ะเอาเป็นว่าตอบแค่นี้ก็พอเนาะส่วนข่าวอื่นๆไปตามดูกันเองนะจ๊ะแอนตี้ที่รักจ้ะ <laughs> เอ็นดูไม่ไหวเลยอะ <laughs> มาพิมพ์แต่ไม่ดูหาข้อมูลก่อนว่าน้องไปออกเวทีระดับโลกเขาเชิญไปนะจ๊ะ <laughs> Oops เดี๋ยวมันไส้ไปมากกว่านี้เราไปข่าวอื่นกันดีกว่านะจ๊ะนั่นก็คือ Deadline ของ blackpink ของเรามีการปล่อยตารางปล่อยนู่นนี่นั่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยจากเพจที่เขาชื่อว่า Live Nation Tarot อะไรอย่างงี้นะจ๊ะเขาก็ออกมาประกาศขายบัตร World Tour เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเพจนะแต่แอดอาจจะแบบ ไม่ได้มาอ่านให้ฟังทั้งหมดทุกคนแต่ว่าก็ขอมาประกาศเล็กๆของกรุงเทพของเราที่เดียวแล้วกันนะที่อื่นก็ดูตามตารางนะจ๊ะก็แบงคอกของเราจะวันที่ 24-26 ตุลาคมนี้ใครสะดวกซื้อนะจ๊ะก็ตามไปดูรายละเอียดได้นะจ๊ะเขาจะจัดที่ราชมังคลา National Stadium เช่นเดิมนั่นเองจ้าในส่วนของแอดนะจ๊ะแอดก็คงจะพยายามเก็บเงินรอที่นอริซ่าเนี่ยจะออกคอนเสิร์ตเดี่ยวรอบหน้าละกันเนาะส่วนใครจะไปคอนเสิร์ตกลุ่มก็ลุยกันได้เลยนั่นเองจ้ะอันนี้ก็ต่างคนต่างคิดนะจ๊ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเนาะแต่ขอให้ข้อมูลบวกเพิ่มนิดนึงว่า deadline ในรอบนี้เนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็จะเข้า YG นะเพราะ YG กำลังแบบว่าหุ้นตกหาคนที่หารายได้ยากก็ต้องนำ blackpink นำ 2NE1 นำ Diamond เนี่ยมาหารายได้ในช่วงนี้ที่แบบว่ากำลังหิวแสงหิวเงินกันอยู่นั่นเองนะจ๊ะก็ใครอยากจะสนับสนุนนอริซ่าเต็มๆแอดก็พูดไม่ออกอะคือบางทีโมเมนต์เสียสาว4คนมารวมกันมันก็ยากเหมือนกันอะใครอยากยังไงก็อยากอย่างนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเลยจ้าเอาตามที่เพื่อนๆสบายใจแล้วกันเนาะเราข้ามไปที่ข่าวหน้าเดี๋ยวมันดราม่านะจ๊ะเอามาที่ข่าวสุดท้ายก็คือเป็นการบอกว่า Kiss Choice Award ที่มีการโหวตนอริซ่าเนี่ยมีการบอกขั้นตอนการโหวตที่ถูกต้องมาแล้วข้อกำหนดเขาจะมีการบอกว่าโหวตได้ไม่จำกัดเลยนะแต่ว่าต้อง refresh หน้าหลังจากการโหวตใน 35 หมวดหมู่ต้องโหวตในทุกหมวดหมู่เพื่อให้คะแนนโหวตลิซ่าถูกนับทุกครั้งนั่นเองจ้า สำหรับคนที่สงสัยก็อันนี้แอดมาตอบให้ในคลิปนี้กันแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะมาฝากกันไว้ประมาณนี้ก่อนที่คลิปจะยาวเป็นหางว่าวนะจ๊ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า